ครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิปแก้ตัวนะครับผมการรีวิวหลวงปู่ทวด วัดห้วยมงคลนะครับผมองค์นี้สวยคมนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูองค์นี้กันเลยครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องเราช่อง 1Y1 Channel อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกแล้วกับรายการส่องพระตามประสาวันวายวันซึ่งวันนี้รายการของเราก็จะทำการส่องพระหรือรีวิวพระกันอีกเหมือนเคยให้กับพี่ๆเพื่อนๆน้าๆทุกท่านได้รับชมด้วยกัน นะครับผม วันนี้ถือว่าเป็นคลิป จะบอกว่าไงคลิปแก้ตัวแล้วกันนะครับผมคือผมเนี่ยทำ ส่องพระกับ รีวิวพระของขวัญหลวงปู่ทวดไปหลายคลิป มากแต่ส่วนมากกระแสตอบกลับมาคือ1เสียงไม่ชัด2ภาพมัวภาพเบลอ เยอะแยะไปหมด นะครับผม วันนี้ก็เลยจะมาแก้ตัวกับคลิปพระของขวัญ วัดห้วยมงคลหลวงพ่อทวดนะครับผมเป็นพระรอด ของขวัญนั่นแหละนะครับผมก็มีอยู่ไม่เยอะครับผมอันนี้ก็ได้มานานละนะครับผมอันนี้เป็นกล่องเดิมจากวัดนะครับผมเห็นไหมครับผม ด้านหน้ากล่อง นะครับผมจะเขียนว่าหลวงพ่อทวด นะครับผมพระของขวัญวัดห้วยมงคลนะครับผมเป็นกรอบใส ครับกรอบเดิมนะครับผม ลักษณะกรอบก็จะประมาณนี้อ่ะด้านหลัง นะฮะก็จะทั่วไปนะเห็นไหม เขาก็จะเขียนนี่ เบอร์โทรนะครับนี่คือกรอบพื้นฐานนะครับผมวัดห้วยมงคลตำบลทับใต้อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผม หลวงพ่อทวด พระนามาภิชัยสกนะครับผมนะครับอันนี้คือกล่องพื้นฐานนะครับผมพื้นฐาน ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นผ้าของขวัญนะครับผมโอเค เราจะมาเริ่มดูเนื้อพระกันเลยดีกว่านะครับผมแก้ตัวนะครับผม ทำไปกี่ทีไม่เคยชัดอ่ะดูวันนี้ผมจะชัดไม่ชัดนะครับผม เห็นไหมครับผม เอาละครับผมดูจากในกรอบก่อนนะครับผม เห็นไหมครับผมอันนี้คือพิมพ์นะครับ คุณจะเห็นเป็นเส้นๆอยู่นะครับ แน่นอนนะครับผมพระผงเขาไม่ได้ใช้ผงอย่างเดียวในการสร้างมีหลากหลายอย่างในการสร้าง นะครับผมเป็นรูปหลวงปู่นั่งอยู่บนแท่นบัว นะครับผมเดี๋ยวขอซูมหน่อยนะฮะ แก้ตัวนะครับอ่ะ เห็นไหมครับ ชัดมากไหมดูอีกที นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูกันช้าๆวันนี้ชัดๆช้าๆให้ส่องดูกันช้าๆนะครับผม รูปตัวพระนะครับผมเป็นพระ ของขวัญก็จะสนะพอๆกับพระรอดนะครับผม เห็นไหมฮะนี่ นะครับผมคุณจะเห็นเป็นเส้นๆอยู่ไหมครับผม มวลสารในการสร้างพระนะครับเห็นชัดเจนนะครับเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวอะไรนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ ช้าๆเนี่ย ประคองพระกันก่อนนะครับผม พระรุ่นนี้ผสมมวลสารหลายๆอย่างนะครับผม อยากรู้ก็ผมเคยทำคลิปไปละหนึ่งคลิปไปหาดูกันเองนะครับผม ขี้เกียจเล่ามันจะยาวนะครับ นะครับผม ความหนานะครับเห็นไหมครับผม นี่มวลสารชัดเจนด้านข้างคุณจะเห็นอะไรหลายอย่าง เป็นเม็ดๆนะครับผมนี่เลยนะครับ ซูมกันให้เห็นชัดๆนะครับผมไม่ได้เอากล้องมาให้ดูนะฮะ อันนี้ซูมผ่านกล้องโทรศัพท์นะครับผม มิติสวยงามมุมพระนะครับผม เห็นไหมเนี่ย แท่นบัว เห็นไหมครับมวลสารในการสร้างผมจะส่องช้าๆนะวันนี้ ช้าๆแต่ชัดเจน นะครับผม เม็ดข้าวสารหินแร่อะไรต่างๆนานาที่ใช้ในการ สร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้ จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับผมของ นะครับผมนี่ ชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับผม ด้านหลังเอกลักษณ์ครับผมวัดห้วยมงคลนะครับผมลายนิ้วมือกับจุด6จุด เป็นยังไง เห็นไหมครับผมมวลสารเห็นชัดเจนนะครับผมใช้กล้องธรรมดาไม่ต้องใช้กล้องส่องพระท่านก็จะเห็นนะครับ วัดห้วยมงคลนะครับผม เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับผม วัด ห้วยมงคลนะฮะ ห้วยมงคล อ๋ออวยอหวยมงคล อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่าองค์นี้เนี่ยมวลสารจัดจ้านนะครับผม อยากให้เห็นมวลสารกันมากกว่านะครับผมเพราะว่า พระผงต้องดูมวลสารนะครับผม แท้หรือเก๊อันนี้ พิจารณากันเองนะครับผมไม่รับประกันนะขี้เกียจนะผมเดี๋ยวบอกเทไปแค่ไปเก๊ไปก็ ลำบากเห็นสีทองไหมนี่ ชัดๆใช่ไหมฮะ นี่เห็นสีทองไหม นี่เลย นะครับผม นี่คือพระผงมวลสารนะครับผมที่ใช้ในการสร้างนะครับผม ลักษณะการแกะแม่พิมพ์คุณจะเห็นเส้นๆอยู่นะครับผมเนี่ยเห็นเส้นไหมเนี่ยขอบๆเนี่ย เป็นเส้น นะครับผมของการกดแม่พิมพ์ลงไปนะครับผมสวยงามนะครับ องค์นี้นี่ชัดเจนสุดแล้วนะครับผมมาให้ดูกันแบบจะๆเลย นะครับผม สวยสุดละก็ว่าได้นะชัดเจนมากๆนะครับผม ผงมวลสารจัดจ้านมองด้วยตาเปล่าเห็นอย่างชัดเจนนะครับผมอ่ะ เราจะเริ่มมาไล่ดูอีกทีตั้งแต่นี่เลยอ่ะ เศียรหลวงพ่อ นะครับ เห็นอะไรกันบ้างนะครับผม องค์นี้ไม่บิ่นนะครับสวยนะครับผม มวลสารชัดเจนนะครับ ขอบข้างความหนานะครับ เห็นทองทองนี่ไหมเนี่ยนี่นี่นี่เล็กๆเห็นไหมนี่นี่นี่สวยสวยทองทองนี่ บนก็มีนะเนี่ย นะครับผม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นะครับผมเนี่ยเรียกมวลสารการสร้างพระนะครับผม ราคาแพงไหม องค์นี้จำไม่ผิดเช่ามา200นะครับผม แต่บอกเลยว่าการเช่าพระมันแล้วแต่ความสามารถของตัวบุคคล นะครับผม พระบางองค์อยู่ในคนมือคนบางคน องค์เป็นล้าน พระบางองค์อยู่ในมือคนบางคน อาจจะแค่100 บาทมันก็เป็นไปได้ มันแล้วแต่ว่า แล้วแต่ว่าพระอยู่กับใครอ่ะจะบอกยังไงอ่ะ วงการพระเครื่อง เขาเรียกว่าการการันตีพระ ใช่ไหมใช่ไหม ใครมีเปอร์เซ็นต์การันตีพระว่าชัวร์และมั่นใจเขาก็จะ มีเขาเรียกว่าอะไร พุทธพาณิชย์หรือว่าการเช่าหาที่ราคาสูงแต่ถ้าเกิดเราเป็นคนบ้านๆเนี่ยเข้าไปขายพระถึงแม้คุณจะถือพระองค์ละแสนไปขาย จะได้แสนไหมมันก็แล้วแต่คนเช่าเองเนาะมันมองให้หลายประเด็นอะ คือใครไม่อยู่ก็ไม่เข้าใจหรอกนะครับผม ต้องลองมาศึกษากันเองนะครับผมอันนี้ผมทำคลิปมา แค่ส่องนะครับผมแค่ส่อง องค์แค่นี้จริงๆอ่ะ นะครับผม นะฮะ เป็นความรู้เฉยๆนะครับผม กับองค์นี้เลยนะครับผม องค์นี้น่าจะชัดเจนสุดที่ได้มานะครับผมสวยงามสุดละมวลสารก็ขึ้นเห็นอย่างชัดเจนนะครับผมเป็นหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับผม มาแก้ตัวนะครับผม ถามว่าองค์นี้ปล่อยไหมไม่ปล่อยนะครับผมไม่ได้ทำเพื่อพุทธพาณิชย์เป็นการสร้างคลิปส่องพระที่ผมมีและเก็บสะสมไว้นะครับผมคือว่าถึงปล่อยไปก็ไม่ใช่จะหาได้อีกแล้วก็เลยเลิกทำไปแล้วนะครับผม ลืมดูด้านฐาน ดูพระผงคุณดูมวลสารนะครับผม นะครับผม ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้ไม่โกรธไม่เคืองนะครับผมใครว่าพระนี้องค์นี้เก๊ก็พร้อมน้อมรับฟัง นะครับผม นะครับคอมเมนต์กันมาได้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับผมโอเคนะครับผม เอาละ วันนี้คงจะต้อง จากลากันไปเพียงเท่านี้กับพระหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคลนะครับเป็นพระของขวัญในวันนี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และรับฟังคลิปของเราในวันนี้ด้วยนะครับผม วันนี้จากลากันไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม